ซุมเจ้า อย่าพากันไปย่านเลยผัว ใหญ่มาตัวจังมาพ้อกันแม่นบ่ ผัวตัว บ่แม่นพ่อ ผัวนั่นก็ส่ำหญ้าล่ะพี่น้อง ฮู้จักบ่หญ้า มันอยู่ใต้ตีนเฮาตลอดอะนะ อย่าสะไปย้าน ส่ำผัวนั่นน่ะ ข้อยได้เห็นแต่ผู้อื่นแหน่ ย้านคักย้านแน่ ผัวเอิ้นบัดเดียวแล่นหูหลูไป ถ้าเบิ่ง ข้อยสิเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่ง เบิ่งให้มันจบแน่ล่ะ วิธีการนั่นน่ะ
เฒ่า เฒ่า
เป็นหยังอีก
เฒ่า
โอ้ย เอิ้นเช้าเอิ้นแลง
เฒ่า เฒ่า
โอ้ย ผัวเอิ้นแล้ว ผัวเอิ้นแล้ว
เฒ่า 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 เฒ่า
ไป
ขึ้นมาอีก
ให้แน่วะ
มาอีก อีก
จังได๋
อีก
นี่ล่ะพี่น้อง ที่มาของผัวอยู่ใต้ นี่ นี่ ใต้อันนี้ นี่ล่ะเขาเอิ้น ซุมเจ้าก็ไปหาเฮ็ดเด้อ เฮ็ดคือข่อยล่ะ เฮ็ดเช้าเฮ็ดแลง นี่ล่ะ เอาจนว่ามันพอใจ มันเหย้าคา นี่เฮาล่ะ นี่ นี่ เหย้าคา นี่ล่ะ นี่ นี่ เอา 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 ไป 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 ฟ้าวพากันไปหาเฮ็ดหน้าที่บัดนี้